สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเอ่อท่านผู้ชมนะคะมาชิมอาหารเซตแรกกันนะคะ อันนี้นะคะจะเอ้ยอันนี้จะเป็นของขาวของคาวนะคะ เราจะเริ่มชิมนะคะ เราจะเริ่มชิมนะคะ สังเกตนะคะว่าไส้กรอกนี้จะเนื้อนุ่มมากเลยนะคะเราก็จะกินนะคะ เอานะคะ อร่อยมากค่ะ ออกมานะคะเรามาเป็นขนมนะคะ อันนี้อะไรคะ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิค่ะ เราจะหั่นหั่นเป็นครึ่งนะคะ นี่คือไส้ใน นี่คือไส้ในของทาโกยากินะคะ โหมีอีดอกอันนี้มีแป้งอ่ะ เราก็จะชิมนะคะ ก็มีแป้งนะคะ ก็มีเอ่อปลาหมึกอยู่ข้างในนะคะ เนื้อมันจะกรุบๆนะคะ ต่อไปนะคะเรามากินไอติมนะคะ อันนี้เป็นไอติมวานิลา อร่อยชิมนะคะ ในปากยังไม่หมดเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อร่อยถูกไหมคะ ไอติมขึ้นสวรรค์มาเลยค่ะ ขอได้อีกดอก